ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วเล่นดาบเล่นไหมล่ะเล่นดาบ
เฮ้ย
กูเล่นคลายเครียดชวนกูกดเฟกเฉยอะไรเนี่ย
เอา
เฮ้ยพี่ดีมซื้อโคม่า
ก็ไม่ต้องเล่นให้มันเครียดดีก็เล่นปกติไป
เออ กดโยน
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเหี้ยมึงพูดอย่างนั้นมึงกูก็เห็นมึงด่าทุกคนเนี่ย
แบบว่าพูดอย่างนี้ มาพี่ดี
พี่ดีมแกเหลี่ยม
ก็ถ้าโง่เกินก็ด่า ถ้าไม่เล่นโง่เกินก็ไม่ด่า
แต่กูก็เห็นมึงด่าหมดอะ
เฮ้ย เอ๊ะ ปึ๊บ กูกูนาฬิกาปิ้ว ปิ้วแล้วมันมาจะตัดกูทำต้นตึกอะไรเนี่ย
ตอนรหัสไปบังมาเล่น
ปิ้ว ปิ้ว
นี้ก็จบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมาเลยไม่ต้องมาตาม
ไม่ใช้ยาว
อืม
ไงไงไม่ยอมเข้าดิสมาไงเออ
บางมันเล่นขึ้นมาไอไอเจียงไอเจียงมันอยู่ในในเกมรอแล้วเนี่ยเออไอไอบัง
อะไรปะ
เขาแทรกรหัสกัน
ใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปู
พี่ดีมากลางนะ พี่โม เราต้องรอเวลอ่ะแบบ
รอทำไมบวกเลยดิ เนี่ยไอ้เหี้ยแค่ไอ้ไอ้เนี่ยกับปู่นาฬิกาเนี่ยสัตว์
อ่า วิวกู
กลัวอะไรวะก็แค่ปู่นาฬิกาไอ้เหี้ยมันรอเวลเราก็ต้องรอมัน
ไอ้แม่ เออ
มึงบอกมึงบอกมึงบอกเรารอเวลไอ้เหี้ยแม่งต้องรอนานกว่าเราอีก
อ้า
เราที่จัดได้เลยอะ
ก็มีบางอยู่
ดีว่าไพเดออนมัน ไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ก็ตามว่าว่าได้เล่นว่าเล่นเราหรือเปล่า
มันอัพตันก่อนมันจริงๆมันอัพแทงก่อนก็ได้แทงแล้วเดินตีเรื่อยๆ
มันอัพ W มา
มีปู่นาฬิกาอีกมันก็เอาระเบิดไประเบิดใส่ได้ใช่ไหม
แรงนะเว้ย W กูอะแรงนะเว้ย W เซรีอะ
แรงแบบแรงเกินไปอ่ะต้นเกมอ่ะ โอ้ยเหี้ยกูปั่นไม่ตาย โอ้ย
อืม
ไม่โดน
เราว่าสายหินมันเถื่อนขนาดเลยข้างบนอะ
กูก็คงไม่ใช่
กลางก็สู้ไม่ได้
เพราะว่ามันมีเอ่อคินเด็ดอยู่ด้วยหรอกเชื่อกูดิ เพราะตัวต้นเกมมันตัวโคตรโง่อะตัวโคตรกากอะ นอกจาก skill Q มันอะ
ตัวพ อเวลอะ เอาโดนด้วย
ปานาฬิกากูแค่กด E ลาดคีบ <laughs> ชิวชิวจัด
มึงคิดว่ามึงวิ่งเร็วเท่ากูเหรอมึงวิ่งเร็วเท่าเจ้าหนูตะเภาสายฟ้าดิเหรอ เฮ้ย อ้าแผ่นแทงกูรถผ่านแล้วนะ สวยเพื่อนเข้ามาเองดิเออ W ปิ้วเรียบร้อย
อะไร
เอ๊ะอันนี้เดียวจะเลียวเหรอ
อะไร
เพื่อนกูมีฮิวเพื่อนกูมีฮิว
อะไรวะไอ้เหี้ย
เออ อู้หูคิว
ไอ้เหี้ย กดไม่ได้ไม่ใช่กดไม่ได้กดไม่ทัน นึกว่าจะไม่ตายไอ้เหี้ยตายเฉย
อ่าขีดเป็นล้านอะดึงตีมึงอะ อะไรของมึงอะ ปิ้ง เหมือนจริงอะ <laughs> เป็นจริงที่ใครได้กู
กูต้องออกรองเท้าก่อน
<laughs> เป็นจริงที่ใครได้อะ อย่ามีกู
เจอกูพีดีอันแรกเลยเฮีย
ตามจริงอยากเล่นเวทเดี๋ยวมึงมาจากไหนมึงใคร
เดี๋ยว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 ไอ้เฮียนี่มาไงเนี่ย มันตีไม่มีอ่ะเฮียกูต้องกลัวไปเนี่ย
อะไรคือเลนล่าง
อะไรอ่ะ
มันจะเอากูให้ได้
แต่กูโดนระเบิดตายไอ้เฮีย
เข้าไม่ได้เพื่อน
รีบกดอันตีเกินเมื่อกี้ได้ว่าแม่งจะเข้าบาลค่ากูได้สัส เอ้า เอ้า สองสามนะเว้ยเมื่อกี้สองสามนะเว้ย
เออ และอะไรคือสองสามวะเนี่ยเอื้อขบวนเนี่ย
กูก็ไม่เข้าใจ
กดสแต็กขึ้นเด็กครับไม่กดสแต็กขึ้นเด็ก มันหนีอย่างไวเลย
ได้กูอยู่ได้ เล่นล่างอยู่สบาย <coughs> โอ้ย โอเคไปก็ได้อย่างเงี้ย ไปไหนอะ วด
ใช่มาก่อนปะ
ไม่ไม่ไม่มันไปนี่กู
<laughs>
มันกวนตีใส่กูอืม
เพื่อนกู
อันตีไปแล้วซีเรียนอะ แต่เพื่อนกูก็ตาย
แม่งแทงทัน คาป้อมเลยไม่กลัวเลย
อืม
ก็นาฬิกาไม่แรงใช่ไหมเลยถ้าแต่ซีเรียส ครับ คือแกฟาร์มกูว่าฟาร์มใช่ไหม
โอ้ย ไอควาย
สวย ใช่ไหมเพื่อน คืออะไรวะ อีคิวปะ
อะไร ตามกูทันที่ไหน
เพื่อน ตอนนี้เป็นซีเรียสจริงกูด่าเยอะแน่ซีเรียสอะ ตัวน่ารำคาญจริงอะเว้ย โอ้
อะไร
โอ้โหถามจริงเหอะปลาไกลขนาดนี้เหรอถามจริง
ไกลมันไกลอยู่แล้ว ไกลมากเลย
คือมัน แค่นี้ตามกูไม่ทันหรอก ทำดิ เอามาที่ทีโม โอ้โหอย่ามารอด กิเดตมานอนสแต็กเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่
ใช่ปะ มีเสือป่าดีอะ ป่าจะได้ ขึ้นมาเยอะเลย
เอื้อมันตีกูทัน มันตีมันพาสซีฟทัน
อะไรวะติดตาหินแล้ว
อืม มันตีพาสซีฟติดทันเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
ตีมันตายพอดีอ่ะ
รู้จะมาทำอะไรกินเด็ด ตาไม่ต้องแปลกนะวอลไปแล้ว
กูเห็นอยู่
เฮ้ยมาก่อนมาก่อนมาก่อน ตีมาก่อน ด่านนี้มันดีอยู่นะเว้ยทำไปเล่นไป ว่าเซรีมัน โอ้ยมันใครเนี่ย เออ แต่ตามกูอ่ะ
เออ รู้ว่าใคร งั้นกูไป วิ่งมาทางนี้กูไปทางนี้ดิไอ้เหี้ยยากตรงไหนอะ
โดนอะไร เฮ้ยเห็นเห็น ใครเนี่ย แล้วทำไมพี่ดิวโดนวะล่ะ มีติวะเนี่ย
มีมีมี
ครับ
เอื้อ
โอ้แฟดมากัด มีทีโมแต่กูว่าทีโมไม่ไหววะ เออโดนโดน ตอนก็เกิดนั่นแหละ เอาขอบคุณนะสำหรับอุปกรณ์ <laughs> ขอบคุณนะสำหรับ
โดดออกทำไม ขอบคุณสำหรับมังกร โดดออกทำไม
ขอบคุณสำหรับอัตคาดนะ
เออคนละเพื่อนเราธนาคาร มันโดดออกทำไมวะ
ไม่มาโดนที่ดีม
อ๋อโดนชาม
พามพอดีเออ มันเลยออกมาทีโมวางเก็บเป็นแบบ
มาทำไมวะ
ยิงปืนกลเลย ขอเลือด เออ ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่กูตีป้อมอยู่แล้วกูตีป้อมอยู่เพื่อนกูไม่นะ
อ้าป้อมตีกูไอ้เหี้ยมึงตีป้อมเดี๋ยวป้อมตีกูไอ้สัส
กูยิงอยู่ข้างหลังอ่ะ
ใช่แต่ป้อมตีกูเพื่อน
มันไปตีมังกรใช่ไหมบอกกูที
มันเพิ่งโดดลงไปมันเพิ่งโดดลงไป
มันไม่สนใจป้อมเลยวะ เออ
ปักวอร์ดสิพี่ ไอ้เหี้ยไม่ปักวอร์ดไม่ดีลูกตาด้วยไม่อะไรทั้งสิ้น เออมึงเดินเข้าไปอยู่ในวงอย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ยยังไงมันก็สู้มึงไม่ได้หรอก ยังไงมันก็สู้มึงไม่ได้เนเวียมึงแรงกว่านั้นเยอะ
อะไรผ่านหลังวะ <laughs> ทีโมไล่สุดจังวะ
ทีโม่แม่งเอาสุด <laughs> ทีโม่บอกกูแค้น
มีบอกแล้วกูล่ะมาร์คแล้วกูล่ะ มีบอกมาแล้วพี่
สู้ๆพี่สู้ๆพี่ดีมไม่ยอมคอดิสมาอย่างนี้แหละ
เฮ้ยมึงใครเนี่ย <laughs> ขอโทษครับขอโทษครับพี่พี่ครับขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ <laughs> ยี่ตกใจตายหิน โดดมาข้างหลังกู ไอ้คนเลย เอามาคอตายแล้วเหรอ
ตายแล้วดิกูตีไอเดเวียสองคนอะ ไม่งั้นพี่ดีมก็รอดแล้วเว้ยถ้าไอเดเวียไปช่วยอะแต่พี่ดีมเรียกว่าตีมันไอเดเวียเรียกว่าตีมันก่อน
แต่ความว่าเมื่อกี้นี้อะไรตามหลังกูไม่รู้ <laughs> กูโดดไปกูตกใจไปเลยกูไปเจอตาหินแล้ว
อืม
หิว หิวโอ้ย
ไอ้เหี้ยใครสอนมึงจามอย่างนั้นนะเพื่อน
หิวโอ้ย
เอ้ยมันคนไทยป่าวะมันบอกตั้งนะโมไงไอ้เหี้ย
สั่งแล้วโม
ไม่ไม่มันพิมพ์ภาษานั้น
อ้าว ทำอะไรวะเนี่ยรถ อ๋อรถกูกระโดดแคกหน้า ไอ้คิวอ่ะ
อ่ามันซีซีกู กูจะรอดอยู่แล้วเมื่อกี้
เรียบร้อยเซราฟีนกูแตก
เอ้ยอีกดูเลขสักหนึ่งกูก็
ไอ้เหี้ยแมวมันน่ารักเลยวะ
ก๊อตแล้ว
เอาจะไปเอาวันเราสองคนเหรอวะ
มึงมึงซาเห็นนะเว้ยมึงมึงไม่ใช่ไอ้นี่ แล้วมันมีแค่นิเลียซาเฮนน่ะเอาเอาเอาได้ไหมก็เอาได้เลยมันนาน เนี่ยเห็นปะ
จะเอ๋ เรียบร้อยดิเวียกูเอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยแรงนะเว้ยมึงทำไปเล่นไป
สวย เอาโดดมาโดดมาดิเวียเออโดดมาโดดมา เรียบร้อยใครไม่ เฮ้ยแต่มาแล้วฮีโร่มาแล้วตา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 
ซูเปอร์แมนแต่แต่เต้นโอ้ยใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮีโร่กู แค่นั้นแหละ มังกรเนี่ย
มึงคนเดียวก็อยู่อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูโซนเอง
มีคนโดดลงมา นั่นไงคน
ไม่กูก็ตีแม่งเลยไอ้เหี้ย
คนนั้นอะ อยู่นะ
มึงตีมึงตีกูกูตีมังกรอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อปู่มันเอากูโลด ยืนตีกับใครวะ ไม่รู้ว่ามันมีกินเด็กคนเดียวนะ
เอื้อ
โอ้พี่ดีม
พี่ดีมเล่นอะไรอ่ะ
เจอปีนี้
ไม่ไม่แกทำอะไรเมื่อกี้
โดนปู่นาฬิกา กดอติยัดหน้า
<laughs>
มันกดอติโคตรเร็วอะอติมันมาเร็วมาก
มาเร็วดิโหมดปกติก็เร็วแล้วไอ้นี่ยิ่งเร็วกว่าเดิมอีก
มันเพิ่งอติใช้กับกูไปแล้วกูก็ตาย
ธรรมดา
อ๋อเก็บทิโม
มันจะตายเอาวะไอ้เหี้ยแรงนะไม่เห็นทีมู่อ่ะ
แล้วมันไม่ออกคอนโทรลแก
นั่นน่ะดิ นอกแค่สองคนเอง เฮ้ยเพื่อนเก่าไม่เป็นไรเอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพื่อนเก่าแก่กว่าดีกว่า
อยู่หลังกู
ฆ่ามันทีมู่ เอาปู่เลยกายแหละไอ้เหี้ย
เออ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 กูเห็นเลย
ใครก็ได้กันไอ้เหี้ยนี่ที ถ้าคน
ทำใช่ไหมกินเด็ดนะ
ใช่ใช่
ใครโดนผ่านหน้ากูไปวะ
เอื้อ
อ๋อ อ่าฮะก็แค่นั้นแหละ ไม่ต้องแก้ครับถ้าทอนครบพอดีก็ไม่ต้องแก้ อืมถ้าทอนครบพอดีเราไม่ต้องแก้ จีจีอะไรวะ
ไอ้จี้ดิไอ้นี่มีกูยืน frontline ตัวเดียวที่เหลือโดนล้วงก็แตกหมดเลย
ตัวละครซีเรียสสุดละ
อืม